มารายงานข่าวบันเทิงสดร้อนรอบวันนะครับ กรรมการถึงอึ้งเมื่อเห็น"หลินหลิน"สาวนะยะจากลาวในชุดบิกินี่ในสงครามนางงาม ทำเอากรรมการอย่างม้า-อรนภา ลูกเกด เมทนี และมอส ปฏิภาณ ถึงกับทิ้งตาค้างเมื่อเห็นเรือนร่างในชุดบิกินี่ของ"หลินหลิน"สาวนะยะจากลาว ซึ่งมีดีกรีรองอันดับ 2 Miss International Queen ในรายการสงครามนางงามภาค 2 The Casting Project นะครับ รายการเรียลลิตี้ค้นหา 10 นักแสดงหน้าใหม่ เพื่อแสดงนำในสงครามนางงามซีซั่น 2 คุณจะได้พบกับเรียลลิตี้สุดแซ่บเท่าที่เคยมีมา เปลือยหมดเปลือกนะครับ จริงยิ่งกว่าจริงในทุกขั้นตอนการคัดเลือก รวมถึงบททดสอบที่จะเผยทุกแง่มุมของพวกเธอ งานนี้ใครจะไม่แซ่บไม่เลิศไม่เก่งจริง คงต้องกลับบ้านไปนะครับ